ส่วนเราได้สอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ได้ความสลดใจเป็นอย่างยิ่งสรุปเรื่องทั้งหมดได้ความว่าการที่เรามาอยู่จำพรรษาที่วัดแห่งนี้ได้รับการยกย่องในการปฏิบัติจากท่านนายอำเภอข้าราชการชาวตลาดและคนในหมู่บ้านใกล้เคียงเป็นส่วนมากพระจากวัดต่างๆในอำเภอกระโทกโชคชัย เกิดการอิจฉาริษยาไม่ปรารถนาให้เราอยู่ในพื้นที่จึงวางแผนขู่ขวัญ โดยการปองร้ายพระวัดเรา ส่วนนายอินไม่ยอมรับว่าไปฟันพระตำรวจจึงกักขังตัวไว้ก่อน เราทราบเช่นนั้นก็รู้สึกสงสารนายอินคือ นายอินผู้นี้เป็นนักเลงโตเก่าแต่เราเคยใช้สอยเขาเช่นให้ช่วยหาฟืนให้วัดจึงเท่ากับเป็นศิษย์ของเราคนหนึ่ง ฉะนั้นจึงขอให้หัวหน้าตำรวจนำตัวนายอินและเพื่อนของเขามาหาในวันนี้ เวลาประมาณบ่ายสามโมงทางนั้นจึงได้นำคนทั้งสองมาที่วัด เราจึงพูดสอนนายอินว่า เรื่องนี้ถ้าทำจริงๆต่อไป ก็อย่าได้ทำอีก ไม่ว่าจะเป็นพระหรือฆราวาสขอให้ละเว้น ถ้าไม่ได้ทำก็นับว่านายอินเป็นคนดี จากนั้นจึงขอบิณฑบาตนายอินจากหัวหน้าตำรวจให้ปล่อยนายอินเสียแต่บัดนี้ไม่ต้องก่อเวรกันต่อไปก็เป็นอันว่าเลิกแล้วกันไป นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา นายอินกลายเป็นคนสนิทของวัดใช้การใช้งานได้ทุกอย่าง ชาวอำเภอโชคชัยที่เคยอิจฉาริษยาต่างพากันหวาดเกรงมากพูดกันเซ็งแซ่ว่า พระเย็นถูกฟันด้วยมีดขอเต็มเหนียวแต่ก็ฟันไม่เข้า มีทางยาวเป็นรอยรากมีดถึงหนึ่งคืบเศษ ขนาดลูกศิษย์ของท่านยังขลังยังเก่งถึงขนาดนี้ ถ้าเป็นตัวอาจารย์คือท่านพ่อจะหนังเหนียวขนาดไหน หลังจากนั้นได้เรียกพระเณรทั้งวัดมาประชุมอบรมสั่งสอน ในเรื่องนี้ว่า ต่อแต่นี้ไป เมื่อมีเหตุอะไรอย่าหวาดระแวงอย่าหวาดเกรง ขอให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขตลอดไปผมจะลาไปเยี่ยมโยมพ่อที่ป่วยหนักที่บ้านเกิดจังหวัดอุบลราชธานี